สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอี นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับ เนาะเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษหลักร้อยเป๊ะแล้วก็เมื่อวานเด้งหนึ่ง เด่นเด้งทั้งคู่นะครับแต่มาทางครับเสียดายเกือบแตกครับเกือบแตก3ตัวเนาะก็ เสียดายแต่ไม่จับพี่น้อง 67 ถ้าจับ 65 คงแตกนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ผมเขียนหัวคลิปว่าวันที่ 28 แล้วผมไปแก้ ท้ายคลิปวันที่ 29 ครับมีคนหวังดีครับบอกว่าวันที่ผิด เป็นการจับไตรู้เลยว่าคุณเข้ามาแคปอย่างเดียวไม่รู้เรื่องเลยมาแคปอย่างเดียว <laughs> บอกแล้วอย่าเข้ามาแคปอย่างเดียวดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปที่เนาะฮานอยพิเศษนะครับ พิจารณาต่อครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ โอเคครับฮานอยพิเศษวันนี้เด่น 2 7 ครับเน้นไปที่ 2 ครับชอบทั้ง 2 ทั้ง 7 เน้นไปที่ 2 นะครับ เจาะครับ 1 2 7 2 8 2 1 7 6 7 แล้วก็ 8 7 ครับ หน้าเบิ้ลผมว่านะเราก็ร้อยมา7เข้าไปครับ รบกวนติดเบิ้ล 7 7 2 2 ครับเน้นเบิ้ลตัวเด่นครับพอดีถ้าเบิ้ลมาตัวอื่นต้องขออภัยเนาะและเมื่อวานที่คุยกันบอกว่า0ไม่มา2รอบตาม2รอบไม่มามารอบที่3มาจริงครับแต่มันไม่ได้มันมา05 ไม่มา01ไม่ได้มา06นะครับแต้มเดียวอีกเนาะ ห้องขออภัยแล้วกันสำหรับขาเจาะนะครับสำหรับขาลูดขาวิ่งรวยนะครับขาลูดขาวิ่งรวยเมื่อวานนี้ฮานอย3ฮานอยมาทุกฮานเมื่อวาน วาง5ลอตโต้มาทุกตัวครับ เด่นมาหมดเลยขอให้เด่นมาวันนี้เหมือนกัน ทุกอันที่วางแล้วกันเนาะโอเคครับประมาณนี้ครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ